หากคุณกำลังประสบปัญหานั่งทำงานจนปวดเมื่อยไปทั้งตัว เดินทั้งวันจนเท้าอ่อนล้า อยากไปร้านนวดแต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อพบกับ NocNoc Shock Sale ขอนำเสนอ Rester Duo 3 เซ็ตเครื่องนวดอัตโนมัติสุดฟิน ที่มีเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Rocket และเครื่องนวดเท้าให้ความร้อน Rester iStep ที่สามารถนวดครบทุกสรีระด้วยระบบการทำงาน 4 ลูกกลิ้ง 4 ถุงลม พร้อมเบาะนั่งที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับสรีระมากที่สุด อีกทั้งเครื่องนวดเท้า Rester iStep ยังสามารถสร้างความร้อนที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยอ่อนล้าบริเวณฝ่าเท้าได้อย่างรวดเร็ว ก็ตั้งแต่รับตำแหน่งมานะครับมีเรื่องต้องทำมากจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะครับ นั่งทำงานทั้งวันเมื่อยไปทั้งตัว รู้สึกได้เลยนะครับที่คอบ่าของผมเนี่ยต้องมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมแน่นอน แต่พอมี Rester Duo 3 ซื้อมาไว้ที่บ้านเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ผมรู้สึกสบายขึ้นมากสบายแบบนี้ โดยที่อยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ เก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Rocket มาพร้อมกับโปรแกรมนวดอัตโนมัติถึง 4 รูปแบบ และโปรแกรมนวดกำหนดเองถึง 7 รูปแบบ ที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน สร้างความสุขกายสบายใจได้ทุกครั้ง เมื่อนั่งอยู่บนเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Rocket ตัวนี้นี่เอง
ผมชอบออกกำลังกายมากเลยล่ะครับ ปวดกล้ามเนื้อและปวดตัวเป็นประจำ เคยคิดที่จะซื้อเก้าอี้นวดอัตโนมัติอยู่หลายครั้ง แต่ที่รู้จักก็ใหญ่เกินที่จะเอาไว้ในห้องอีก จนได้เจอกับ Rester Rocket นี่แหละครับ ที่สามารถวางได้เกือบชิดกำแพง และใช้พื้นที่น้อยมากๆ แถมนวดกดจุดได้อีก ปรับเลื่อนไปตรงจุดที่ผมต้องการได้ดั่งใจ สร้างความผ่อนคลายแบบไม่เปลืองพื้นที่ห้องเลยล่ะครับ
ด้วยรูปทรงที่ออกแบบมาอย่างสวยงามดูหรูหรา เก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester Rocket จึงสามารถโชว์เป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ได้อย่างน่าภูมิใจ แถมยังเพิ่มความสบายระหว่างการนวดด้วยฟังก์ชันไกวเปที่ปรับเอนต่อเนื่องได้อย่างไร้ที่ติ มาพร้อมกับลำโพงเสียงไพเราะก้องกังวานจับใจที่เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธเพื่อสร้างบรรยากาศความฟินให้การนวดเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี
ดิฉันต้องทำงานบ้านทั้งวันและบ้านดิฉันก็มีหลายชั้น แต่ละวันต้องเดินขึ้นเดินลงตลอด ปวดตั้งแต่ตัวจนถึงเท้าเลยล่ะค่ะ ดิฉันได้แต่บ่นจนสามีทนไม่ไหว สามีดิฉันก็เลยซื้อ Rester Duo 3 ให้ดิฉัน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คือดีค่ะ ดีต่อจิตดีต่อใจจริง ๆ ที่ได้นวดตัวนวดเท้าได้พร้อมๆกัน และได้ฟังเพลงไปด้วย หลายครั้งที่ดิฉันเผลอหลับไปเพราะความผ่อนคลายแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ
เครื่องนวดเท้า iStep นอกจากจะช่วยลดความเมื่อยบริเวณฝ่าเท้า ยังสร้างความผ่อนคลายและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ด้วยโปรแกรมการนวดอัตโนมัติถึง 3 รูปแบบ พร้อมความร้อนด้วยระบบไฟฟ้าทำงานพร้อมลูกกลิ้งใต้ฝ่าเท้า และถุงลมด้านข้าง สามารถปรับระดับความแรงและความร้อนได้ตามที่ต้องการ NocNoc Shock Sale ขอเสนอ Rester Duo 3 เซ็ตเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่น Rocket และเครื่องนวดเท้ารุ่น iStep ราคาปกติอยู่ที่ 59,800 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง 29,900 บาท แต่เดี๋ยวก่อน พิเศษสุดสำหรับ 30 ท่านแรก เพียงกรอกโค้ด NUADFH เหลือเพียง 25,400 บาทเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 5-11 มิถุนายน 64 นี้ เข้ามาสั่งซื้อในลิงก์ตามแคปชั่น เคาะจบทุกเรื่องบ้าน NocNoc.com